เวลาที่เรานอนกับแฟนเวลาเราเสร็จมันรู้สึกแสบๆที่อวัยวะเพศแล้วเวลาฉี่ก็จะเจ็บๆแสบๆอยากถามว่าเป็นเพราะอะไรอันตรายหรือเปล่า จากคุณผู้ชายค่ะคุณหมอ
อัน คือคุณผู้ชายมีเพศสัมพันธ์เสร็จแล้วก็คือแสบที่อวัยวะเพศของตัวเองเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็เวลาฉี่ก็จะเจ็บๆแสบๆด้วย
ถ้าเป็นเฉพาะตรงปลายอย่างเดียวน่าจะเกิดจากการเสียดสีอะ หรือว่าถลอกนี่ต้องไปดูแล้วว่ามันตรงปลายอวัยวะเพศมันเสียดสีกับอะไรหรือว่าถลอกกับอะไรซึ่งถ้าเกิดสักพักหนึ่งวันสองวันแล้วหายไปเองก็เหมือนเป็นแผลถลอกตามปกติแต่น่าจะเกิดจากการเสียดสีหรือว่าถลอกค่ะเนาะ
อืม อืม เนาะลองดูว่ามันจะหายไปภายในวันยังไงอะไรหรือเปล่านะคะ
หรือว่าตอน
คุณ อืม
มีกิจกรรมอาจจะแบบยังแห้งอยู่น้ำหล่อลื่นไม่เยอะอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เกิดการเหมือนเนื้อมันสีกันนะคะ
อืมอืมอืมค่ะ
ก็จะทำให้เกิดการแสบได้แต่โดยมากก็จะหายไปเองแต่ถ้ามันเป็นแสบอีกแบบนึงคือปัสสาวะออกมาแล้วมันแสบขัดเหมือนในท่อปัสสาวะด้วยอันนั้นมันก็เป็นความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะซึ่งจริงๆในผู้ชายจะค่อนข้างน้อยหมอว่าโอกาสที่เป็นไปได้อาจจะตอนมีกิจกรรมอาจจะมีการสอดใส่ในช่วงที่ยังสารหล่อลื่นอาจจะยังไม่เยอะพอนะคะก็ลองดูเนาะลองสังเกตดูค่ะ
อืม เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้